สวัสดีครับ พบกับผมช่างตุ้ยในช่องคิดแตกต่างสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ก็มาทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ด้วย submerse สามแรงม้านะครับ สองร้อย สองพันสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่าลองถาม ยายติ๋มนะครับ เจ้าของ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงครับยายครับ น้ำโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้ค่ะ
นี่ก็ปริมาณน้ำก็ออกมานะครับ ท่อออกสามนิ้ว ก็ ท่อออกสามนิ้วนะครับ ก็ ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าเต็มท่อดีครับ วันนี้ก็มีแดดอยู่ครับ มีแดดอยู่ ตัวนี้ใช้แผง mono half cell นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ นะครับ ยี่ห้อซันฟรีนะครับ หกแผงนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อหกนิ้วครับผม ท่อน้ำออก สามนิ้ว ปั๊ม submerse นะครับ สามแรง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ
ม่วงสามฤดู มะม่วงสามฤดูบ่เปรี้ยวบันไดค่ะกินบ่มันน้อย
นี่ก็ ยึดแผงนะครับ เสาปูนนะครับผม ใช้แผง สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อนุกรมกันนะครับ หกแผงครับ ทำ เหล็กยึดอย่างดีนะครับผม มาตรฐานนะครับ เก็บสายไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เข้ากล่องให้เรียบร้อยนะครับ ดูการทำงานของ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับ รอบมอเตอร์ก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะครับผม กินกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า แอมป์นะครับตอนนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นสองระบบนะครับ แบบ เอ ซี ดี ซี นะครับผม ในชุดก็จะมีเสิร์ชกันฟ้าผ่าแล้วก็ circuit breaker แบบ ดี ซี นะครับผม เป็นหัวล็อก terminal ระบบของไฟฟ้าก็จะมี circuit breaker นะครับผม แล้วก็ timer นะครับ มีปลั๊กไฟให้นะครับ แล้วก็ เดินท่อร้อยสายฝังดินนะครับ ให้อย่างดีครับผม อ่า ดูงานครับ
ว่ามันแดดนี่มันก็ออกแห้งขับแดด
นี่ครับ
ที่ว่ามันอยู่บ่น้ำมีน้ำน้ำมีกลัวมันแดด
เดี๋ยวไปดูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอากลัวมันแดดแดดทางนี้มันออก
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ก็น้ำก็ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณที่ท่านเห็นนี่เลยครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ สามสิบกว่าคิวนะครับผม นะครับยังไงท่านใดสนใจนะครับผมเกษตรกร ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผม อยากได้น้ำใช้นะครับในการเกษตรในนานะครับผม สนใจก็ติดต่อช่างตุ้ยได้เลยครับขอแค่มีแสงสว่างครับขอแค่มีแสงแดดนะครับ ท่านก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับผม ในชุดนี้ก็ประกอบด้วยแผงซันฟรีนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ จำนวนหกแผงนะครับแบบ half cell นะครับผม จำนวนหกแผงแล้วก็กล่องควบคุม control นะครับเดินตอกแท่งกาวให้อย่างดีนะครับ มี surge กันฟ้าผ่าแล้วก็ submerse สามแรงยี่ห้อแบ็กบลูนะครับผมสามแรงม้า สองพันสองร้อย วัตต์นะครับผมท่อออกสามนิ้ว นะครับในชุดนี้ ผมติดอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากได้สเปคต่ำกว่านี้ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม สวัสดีครับ